อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสอนเทคนิคการแต่งภาพขาวดำนะคะ
ค่ะ การทำภาพขาวดำให้สวยได้ในไม่กี่คลิกนะคะ คือเราต้องการทำให้มันเข้าตามภาพเงื่อนไขของภาพที่สวยก่อนค่ะ อันดับแรกเราก็ใช้โปรแกรม Lightroom 5.2 นะคะ ในการแต่งรูปครั้งนี้ ค่ะ ในการเลือกรูปนะคะเข้าไปที่ Export แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการแต่งขึ้นมาค่ะ อันนี้คือรูปที่เลือกไว้แล้วค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกคือ เราต้องทำให้คอนทราสต์ภาพให้มันดีก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือ กด Shift M นะคะ เพื่อเปิด Gradient Filter แล้วต้องการจุดเด่นคือภาพดอกไม้ตรงกลางนี้จุดเดียวนะคะ แล้วก็ปรับฟิลเตอร์ให้มันได้เนียนๆหน่อยนะคะ ลด Exposure แล้วก็ไฮไลท์นิดหน่อยค่ะ Exposure และไฮไลท์ แล้วเราก็อาจจะใช้พู่กันนะคะ ระบายภาพที่เราต้องการค่ะ ให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยกดที่ Show Select Mask Overlay แล้วก็ ซูมแบบ Fill เข้าไปค่ะ แล้วก็ระบายที่เราต้องการให้มันดูเด่นขึ้นมาค่ะ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่เราระบายล้นออกมาเกินข้างนอกนะคะ แล้วก็สามารถใช้ Erase ในการลบรูปได้ ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปได้ค่ะ โดยเรากด Erase นะคะ แล้วกดเครื่องหมายที่ Auto Mask นะคะ ในการกด Auto Mask เพื่อที่จะไม่ทำให้ มันไปซ้ำกับรูปที่เราต้องการที่เราระบายไว้ครั้งแรกนะคะ อันนี้ต้องใช้เวลาสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อทำให้ภาพออกมาดูโดดเด่นที่สุดค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราจะเห็นว่ารูปของดอกไม้ของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถเพิ่มไฮไลท์หรือลดคอนทราสต์นิดหน่อยนะคะ เพิ่มไฮไลท์แล้วก็ลดคอนทราสต์นะคะ Exposure ลดนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะกดขาวดำนะคะ กดขาวดำนะคะ เมื่อเรากดขาวดำเสร็จแล้วเราก็จะดึง histogram นะคะ เราอาจจะต้องเพิ่ม black หรือ white ให้มันได้พอดีกับรูปนะคะ เพื่อให้องค์ประกอบของรูปมันโอเคที่สุด นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะและนี่คือภาพที่เราแต่งเสร็จแล้วนะคะ
เราก็จะเห็นถึงความแตกต่างระหว่างภาพที่เรา
ก็
Recon Adjustment เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามันดีกว่ารูปที่ยังไม่ได้แต่งอะค่ะ
ค่ะและนี่คือภาพที่แต่งเสร็จแล้วนะคะแต่งโดยดิฉันเด็กนางสาวนุทยตีลีค่ะนางสาวซิรินหวัดอาลีค่ะ และยังมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเราอีก2คนนะคะนางสาวนาดิยาสุรัตนมานค่ะ นางสาวณชาแก่นนินค่ะ
ค่ะ และวิดีโอนี้จะไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ถ้าหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์สมคิดลีวันนะคะ
ค่ะก็ตอนนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะแล้วเราขอกล่าวว่า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ